อ่ะ มันไม่ถึง ขยับมาใหม่อ่ะหนึ่งสองสาม เอาเปารับมั่งหนึ่งสองสาม อุ้ย
ได้อย่ามาใกล้ๆสิ
อ่ะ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  หนึ่งสองฮึบ เย้ รับลูกบอลได้แล้ว very good
ไม่อยากทำเลยแล้ว
มา ครับครับเดินมาใกล้ๆหน่อยอย่าไกลไปอ่ะหนึ่งสอง จึ้งเอาเปามั่งหนึ่งสอง เก่งขาใหญ่เลยอ่ะหนึ่งสอง จึง อ่ะเป่ารับนะ
โยนย้อยๆหน่อย
หนึ่งสอง ว้ายว้าย เอามาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อ่ะ
เอาใหม่
อึ๊บเอาเป่าพร้อมนะหนึ่งสองสาม รับได้แล้วใช่ไหมโอ้ลูกทีรับไม่ได้หนึ่งสอง อ้าย โอเค are you ready ตุ๊ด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 
ไป
จึ้ง เอาเป่ามั่งนะหนึ่งสอง <laughs> Very good good job อุ้ย อุ้ยเอาเป่ารับ
มาไม่ได้ ทำมาทางนี้
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอารับ เอาเป่าไม่มองก่อนล่ะเอาใหม่ ไกลไปใกล้ไปเอาใหม่หนึ่งสองสามเอา เอ้ย เก่งนะเอา เอาพร้อมยังหนึ่งสองฮึบ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเกือบหล่นไม่ได้ เอา เอา หนึ่งสองโยนได้ไม่เป็นไรหนึ่งสองเออโยนมา
อย่า
หนึ่งสองสามโยนมา
ไม่อย่าเปิดพัดลมสิ
อ่ะไม่ไม่ให้หันไปทางอันเปามาหนึ่งสองสาม
มาม่าเอาเอาโลสิ
เอามา หนึ่งสองสาม เออเอารับรับ